คุณเคยสงสัยไหมว่าจะออกแบบอาคารให้เย็นสบายและประหยัดพลังงานได้อย่างไร วันนี้เราจะมาดูนวัตกรรมการออกแบบหน้ากากอาคารด้วยอลูมิเนียมเส้นใหญ่ที่ช่วยแก้ปัญหาความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อดีของหน้ากากอลูมิเนียม 1. ลดอุณหภูมิภายในอาคารได้ 5-7 องศา 2. ลดค่าไฟฟ้าจากเครื่องปรับอากาศได้ถึง 30% 3. ออกแบบสวยงามทันสมัยและมีประโยชน์ใช้สอย เทคนิคการออกแบบที่ฉลาด อลูมิเนียมเส้นใหญ่จะช่วยบังแสงแดดโดยตรง ป้องกันความร้อนไม่ให้ส่งผ่านเข้าอาคาร มาเปลี่ยนแปลงอาคารของคุณให้เย็นและประหยัดพลังงานกันเถิด ต้องการคำปรึกษาหรือการออกแบบติดต่อเราได้เลย Steelmetal และ Steel Factory ยินดีให้บริการ ขอบคุณค่ะ